ยกมือนะ กดละ
ครับ กดแล้วครับ
สวัสดีครับ ผมลุงพันธ์ครับ วันนี้ลุงพันธ์พาชิมพาเที่ยวฮะ จะพา FC ทุกคนไปแอ่วน้ำตก เปิ้นว่าน้ำตกตี้ข้างในมันสวยงามนะ ถ้าจะขึ้นไปผ่อมันเป๋นจาใดเนาะ จะพา FC ทุกคนขึ้นไปผ่อก่อนเนาะ ไป เอาไปเลย ลุย
ไปเลยเนาะ
ลุย เนาะ ไป ไปตรงไหน
เย้
ไปเลย เดี๋ยวลุยแล้วก่อน ให้ซ้อนกันมึงก็ได้ละ ครับ ครับ เนาะ เอาไปผ่อเนาะ ไปผ่อน้ำตก ไป ลุยเลย อ๋อ เจอแล้วครับ เจอแล้วครับ เจอไอ้ปากทางเข้า เดี๋ยวนะฮะ ปากทางเข้า น้ำตกห้วยป่าพลู ครับ เดี๋ยวเข้าไปตังในฮะ เข้าไปตังในผ่อก่อนเนาะ ก็บ่เกยมาสักเตื้อ โอ้ ระยะทางก็บ่ไก๋ครับ ระยะทางก็บ่ไก๋ อ๋อ นะครับ ถึงแล้วเนี่ย มีป้ายบอก น้ำตกห้วยป่าพลู เราจะเข้าไปตังในเนาะครับ ตังใน เงียบเชียบเลย โอ้ โอ้ อากาศดี เย็น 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 แถวนี้อากาศดีฮะ เย็นดี ตามธรรมดา ถ้าเป็นเทศกาลนี่ คนจะหลายเนาะ อ๋อ ถึงแล้วอันนี้จะ อ๋อ ถ้าเป็นเทศกาลตามนี้เปิ้นจะจัดงานกันเนาะ ตอนนี้ผมมาถึงแล้ว เดี๋ยวจะเข้าไปประมาณบ่กี่ร้อยเมตรครับ พอดีปาน้องๆ มา ไป เอาไปลุยกัน ไป ไปก่อน เข้าไปแอ่ว เดี๋ยวไปผ่อแอ่วตรงน้ำตก อันนี้เป็นต้นเนี่ยครับนะ ต้นดอกแก้วเนาะฮะ
ครับ
ต้นดอกแก้ว โอ้ ใหญ่แล้วเนาะ ต้นดอกแก้ว
นี่เหมือนกินเหล้ากะ
บ่กินครับ นิดหน่อย <laughs> นิดหน่อย
นี่ปีใหม่เนาะ
ปีใหม่ธรรมดา เป็นหยัง นิดหน่อย <coughs> ครับ ตอนนี้ก็บ่ฮู้ตี้ตางเลย พาน้องๆ พี่น้องดอยเนาะ พี่น้องลาหู่ ผมจะปาพี่น้อง FC ทุกคนไปผ่อเนาะ ผ่อน้ำตก น้องๆ มา <coughs> โอ้ย อากาศเย็นเนาะ
ครับ
<coughs> อ๋อ นี่เป็นสายแม่น้ำ น้ำตก เอา ถึงปากทางขึ้นนั่นน่ะ โอ้ เนาะ ตามธรรมดานี่คนมาแอ่วหลายเนาะ มันจะมี ถ้าเป็นเทศกาลเป็นอย่างนี้มีน้อยเนาะ
ครับ
โอ้ย สวยงาม เย็นขนาด อากาศดีมาก โอ้ย โอ้ย เป็นหน่อไม้ครับเนี่ย หน่อไม้ ไม้ไผ่ ไม้ไผ่ ไม้อะไรครับเนี่ย ต้นหน่อ โอ้ย มาบ่ตันนะ น้องๆ ก็เตียวเวทนะ ไปไหนปู๊น โอ้ย หามาไกลแล้วเนาะ จะมีป่ากล้วย กล้วยเปิ้นปลูกไว้หาย อ๋อ เป็นกล้วยป่าครับ กล้วยป่า มีกล้วยป่า โอ้ย ดงกล้วย โอ้ย ดงกล้วย บ่ใจ้กล้วยเปิ้นปลูกครับ เป็นกล้วยป่า นี่เป็นน้ำไหลมาจากน้ำตกครับ เนี่ย เป็นน้ำไหลมาจากน้ำตกใสฮะ น้ำใส ครับ เดี๋ยวก่อน รอก่อนก็ น้องๆ บอกว่าตังบนอากาศดีแล้วก็สวยงาม ตังบนว่ามันมีกี่จั้นครับ
ก็เป็นจั้นเลย
ฮะ
สามชั้นฮะ
โอ้ มีสามจั้นเนาะ ขอโทษด้วยนะครับ มันกล้องมันดิ้น มันบุกป่าเนาะ ตางก็มันก็บอก ตางไปตางป่าตางเขา โอ้ย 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 ลื่น ลื่น ลื่นมาก
ไปทางนี้เหรอ
ไปทางไหน ไปทางไหน หลงแล้วกะ
นี่ครับ
ฮะ
นี่ครับ ไปทางน้ำเหรอครับ
ไปทางน้ำเหรอ
ไปทางน้ำเหรอ
ครับเนาะ เอาเนาะ ว่าไป เอาไปเนาะ เนาะ ไปผ่อเนาะ เดี๋ยวจะได้ปาเปิ้น เฮาไปผ่อมัน ไปทางน้ำไปจะได้
มีปลาเยอะเลยที่เนี่ย
ปลามีเหรอ ครับ โอ้ เนาะ โอ้ น้ำใสขนาด ปลามีเอานะ ปลาตัวน้อย ปลาหมูเป็นปลาฮะ โอ้ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนฮะ โอ้ย
พี่ขี้ห้อยเหรอ
เอาได้ ขึ้นไปได้ก็ไปทางใดขึ้นไปเลยเนาะ เอาน้องๆ ว่านะลุยก็ลุยอะ โอ้ยเนาะ เปียลง
มาตังบนนี่ก่อน
เดี๋ยว ขึ้นขอไปตรงนี้ก่อน โอ้ย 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 ลูกนี่ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่ ครับ เดี๋ยวได้ป๋ากะ โอ้ย มีป๋าครับ ป๋า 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 อ๋อ อันนั้นเราบ่ต้องจับมันนะ เพราะมันงามเนาะ สวยงามเนาะ เอาไว้กับน้ำตกเนี่ยแหละเนาะ โอ้ย ป๋าครับ ป๋านักขนาด ครับ เดี๋ยวขึ้นไปทางบน โอ้ย บรรยากาศ บรรยากาศ สวยมากครับผม เดี๋ยวขึ้นไปทางบนฮะ โอ้ย ข้ามไกลอยู่เนาะ ไกลแล้วเนาะ โอ้ย น้องๆ บอกว่าถึงแล้วครับ ถึงแล้วน้ำตก โอ้ย สุดยอดครับผม สุดยอด โอ้ ถึงแล้วเนาะ โอ้ย สวยงามแต๊ๆ เนาะ โอ้ อันนี้เป็นจั้น นี่เป็นจั้นแรกเนาะครับเนาะ นี่เนาะ โอ้ ครับ น้ำจะตกลงมาแบบนี้ครับนะ สวยงามแต๊ๆ ครับ สวยงามแต๊ๆ โอ้ย โอ้ย ลื่น ลื่น ลื่นมากๆ เห็นไหม นั่นละ โอ้ย นี่เป็นจั๊นแรกนะเนาะ โอ้
ถ้าไปบนหั้นมัน
อันนี้เป็นน้ำตก
เพราะว่า
ครับ นี่เป็นน้ำตก
น้ำตกห้วยป่าปู
ครับ น้ำตกห้วยป่าปูครับ
อ๋อ หมู่บ้านเนี่ยครับ ข้างนอกนะ ที่เราผ่านมาตะกี้
ห้วยป่าไร่ครับ
หมู่บ้านห้วยป่าไร่ น้ำตกห้วยป่าปู
น้ำตกห้วยป่าปู
ครับ ออกจากหมู่บ้านมาบ่ไกลเนาะ
ครับ
บ่ไกล บ่ไกลเนาะ
ครับ ครับ
ถึงแล้วน้ำตกห้วยป่าปูครับผม น้ำตกห้วยป่าปู เราจะเอาลองเอาไอ้น้อง เดี๋ยวเราขึ้นไปผ่อชั้น 1 มาชั้น 2 เนาะ
ครับ ชั้น 2
ชั้น 2 ชั้น 3 โอ้ สวยงามมากครับ มา เดี๋ยวเราไปชั้นบนก่อนเนาะ
ครับ
น้องๆ บอกว่าข้างบนจะงาม จะสวยงามเลย เราขึ้นไปผ่อไปบนก่อนเนาะ เราขึ้นไปบนนะ แล้วจะขึ้นอย่างไรหน้าผาได้อะ โอ้ สวยงามครับ ช่วงนี้ก็บ่จะมีคนแล้ว บ่มีฮะ เพราะมันต้องมีหน้าเทศกาล มีคนจะหลายครับ เป็นหมอกนะฮะ ไป เดี๋ยวเราไปลุยข้างบนเนาะ ลุยชั้นบน เอาน้องๆ นำไปก่อน โอ้ย โอ้ย สวยงามมากครับเนี่ย มันจะลงมาจากหน้าผาครับผม โอ้ย สวยงาม เดี๋ยวไปข้างบนนะครับเนาะ เดี๋ยวไปขึ้นไปผ่อชั้น 2 ครับ ชั้น 2 จะมีทางขึ้น อ๋อ มีทางขึ้นครับตอนนี้ครับ ไป โอ้ย อากาศดีเนาะ โอ้ย หนามครับ กลัวหนามเกี้ยว อุ้ย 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 อุ้ย
ไม่ได้เที่ยว ไม่ได้หยังใจครับ
นี่ฮะ อ๋อ ลุยเนาะ ลุย มีสะพานครับ สะพานผมจะข้ามได้หรือเปล่า <laughs> โอ้โห ไปได้เนาะ สะพานครับ มันข้างเหลี่ยมมันลึกครับนะ เป็นเหวครับ เป็นเหว อุ้ย ผมต้องเดินลอดหน้าผา เดินลอดหน้าผา มันลึกมากครับ จะข้ามได้บ่ได้ เป็นหน้าผา โอ้ยเนาะ โอ้ย สุดยอด สุดยอด หน้าผาลึกครับ พอดูหน้าผา มันลึกครับ มันลึกเนี่ย มันจะมีสะพาน เอา ขอไปก่อนเร็ว เอามา โอเค โอ้ย ผ่านมาได้อย่างใดอย่างหวุดหวิด สุดยอด ครับ สุดยอด โอ้ย อ๋อ ตางมันอาจจะขลุกขลัก โอ้ย ถึงแล้วครับ นี่เป็นจั๊นนะครับนี่ จั๊นสองอะ นะ นี่เป็นจั๊นสองอะ โอ้ย พี่น้อง
เฮ้ย อะไรเนี่ย บ่อ
ครับ เดี๋ยวบอกว่ามันมีบ่อ ครับ ครับ โอ้ย เดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวเนาะ เพราะมันเป็นข้างหน้าผานะครับผม บรรยากาศดีมากๆ โอ้ย อันนี้เป็นบ่อเนาะ นี่เนาะ มันเป็นบ่อเลยกะ บ่อนี่มันจะอยู่ในระหว่างกลางบ่อสองครับ โอ้ยเนาะ
น้ำลึกขนาดร้อนนะครับ
นี่ในลึกเนาะ
ครับ
โอ้
น้ำ
ครับ โอ้ย งามแต๊ๆ ขอน้องๆ เขาอยู่ข้างบน ผมจะขึ้นได้หรือไม่นะครับ <laughs> ขนาดนี้เหรอ น้องๆ อยู่ข้างบนฮะ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวผมขึ้นไปครับ เพื่อพอตังล่างเอาตังลุ่มฮะ สุดยอดครับ บรรยากาศก็ดีฮะ จะเป็นที่สถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอพร้าวครับผมนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวของเฮาเนาะครับ วันนี้ผมจะปา FC ทุกๆ คนครับผม เฮามาแอ่วที่น้ำตกแล้วเนาะ โอ้ยเนาะ อันนี้ลงได้หวา เล่นได้หวา โอ้ มันลึกครับ ครับ เดี๋ยวขึ้นแอ่วตังบนฮะ เดี๋ยวไปตังบนนะ ไปกับน้องๆ มันก็ขึ้นยาก มันมื่นครับ มันลื่นมาก เห็นเนาะ โอ้ย ฮัลโหล อ่ะ น้องกลับนี่เหรอ โอ้ย มันมืดครับ มันมืด มันจะขึ้นได้หรือไม่นะเนี่ย โอ้ย มันต้องขึ้นแบบนี้ครับ สู้อยู่แล้ว สู้อยู่แล้ว โอ้ย ไป น้องๆ บอกว่ามันงามครับ งามแต๊ๆ เนาะ ครับ เราขึ้นมาถึงข้างบนครับ ครับ
เดินข้างบนนี่
ครับ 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 เดี๋ยวขึ้นไปบนเนาะ
แต่ขึ้นไม่ได้อะ
ฮะ
เดินขึ้นไปไม่ได้หรอ
เพราะผมจะขึ้นได้ตึกหมู่อี้ครับ มันขึ้นบ่ได้ว่ะ น้องๆ ผมบอก
เพราะ
มันขึ้นบ่ได้ครับ มาถึงตรงนี้ก็ดีแล้ว มาถึงตรงนี้ก็ดีแล้ว โอ้ย มันจะเป็นหน้าผาเนาะ น้องๆ บอกว่ามันจะเป็นหน้าผาครับ มันขึ้นบ่ได้ครับ แต่ก็สุดยอดแล้วครับ มาขึ้นมาได้ขนาดนี้ฮะ สุดยอด สุดยอด โอ้ย ลึก ลึกขนาดอะ เอา ลึก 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 โอ้ย บ่ไหล โอ้ย ตอนนี้อยู่จั้น 2 เนาะ
ครับ
อยู่จั้น 2 ครับ จั้น 3 มันขึ้นพอดี มันขึ้นบ่ได้ มันเป็นหน้าผาฮะ โอ้ยเนาะ งามแต๊แต๊ งามขนาด นี่จะเป็นจั้น 2 เนาะ เดี๋ยวว่ามันหนักนี่ โอ้ย เวลาน้ำไหลมาน้ำมันแบบนี้เนาะ มันจะท่วมหมดเนาะ
ท่วมหมด
ที่ท่วมเหรอ
ท่วมหมด
ถ้าเวลาถึงน้ำหลากเนาะ น้ำหลากนี่มันจะนักเนาะ นี่เนาะ ช่วงนี้น้ำมันบ่ปอนักครับ เวลาน้ำหลากน้ำป่าเข้ามามันก็จะท่วม น้องๆ บอกว่าน้ำมันจะนักกว่านี้ น้ำมันจะนักกว่านี้ แต่ก็งามเนาะ งามมาก โอ้ย สุดยอด เดี๋ยวเราขอตั้งหนึ่ง เดี๋ยวเอง น้ำตกห้วยป่าปู โอ้ย ทั้งอึ้งทั้งเสียวอ่ะ ลุยได้อยู่แล้ว ลุยได้อยู่แล้ว ลุย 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 ไอ้ยา ไอ้ยา ที่เฮาอยู่นี่เป็นจั้น 2 ครับ ลงไปข้างล่างมันจะเป็นจั้นแรก แต่จั้น 3 นี่ขึ้นบ่ได้ฮะ ตางมันขึ้นยากครับผม โอ้ยเนาะ สุดยอด บรรยากาศดีครับ เย็น เย็นสบายฮะ บรรยากาศ เป็นที่สถานเที่ยวของอำเภอพร้าวของเฮาครับ อำเภอพร้าว เดี๋ยวมาถามน้องๆ เนาะ ว่าปากทางตี้เฮาเข้ามา ใผสนใจ๋ตี้มาแอ่วเนาะ ตี้สวยๆ งามๆ น้ำตกห้วยป่าปูนี่ น้อง ระยะทางตี้เฮาเข้ามาถึงน้ำตกนี่ประมาณกี่โลครับ
ประมาณ 3 กิโลนะครับ
อ๋อ ประมาณ 3 กิโลเนาะ มาถึงนี่เลยเนาะ มาถึงตี้น้ำตกนี่เนาะ
ครับ
อ๋อ ครับ ถ้าเป็นเทศกาลอย่างพองหาตี้เปิ้นจะ มันจะมีนักท่องเที่ยวมีเปิ้นมาแอ่วกั๋นนะ
ครับ มี
เนาะ เปิ้นจะมาแอ่วกั๋นหลายเนาะ
ครับ
ครับ ครับ อันนี้ปี้น้องดอยครับ ปี้น้องลาหู่เนาะ
ครับ
ปี้น้องลาหู่ครับ พอดีผมมาบ่ถูก แล้วก็น้องๆ มาแอ่วด้วยกั๋นฮะ แล้วเปิ้นก็เลยนำทางผมมาเนาะ <coughs> ครับ เดี๋ยวจะลงไปตังลุ่มสักกำเนาะครับเนาะ ครับ เราลงไปตังลุ่มเนาะ ครับ พอดีเอาน้องๆ มา ขอเปิ้นมาส่ง สุดยอดครับ สุดยอด โอ้ย ข้ามขอนข้ามไม้ เดี๋ยวเฮาตามน้องๆ ไปฮะ ตามน้องๆ ไปฮะ อ๋อ เปิ้นจะมีตี้จับครับนะฮะ เปิ้นจะมีตี้จับข้างตี้เฮาตอนลงครับเนี่ย เปิ้นจะมีตี้จับ งั้นนี่ลงบ่ได้แน่ โอ้ย ครับ สุดยอดอะไรเลย น้องๆ ลงไปแล้ว น้ำตก โอ้ย มันงามครับ สวยงามมาก ครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งเนาะ กดติดตามผมด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะปามาแอ่วหำหลายๆ ตี้ตี้สวยงามครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอพร้าวของเฮาครับผม สวยงามมากครับ ตอนนี้ผมอยู่กับน้องๆ ที่ปากันมาแอ่วนะครับ พอดีก็คลิปนี้เฮาก็ยุติเพียงแค่นี้ก่อนเนาะ เพราะน้องๆ เปิ้นมีงาน งานเนี่ย เป็นห้องงานเนี่ย งานปีใหม่ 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 งานเต้นนะครับผมเนาะ พอดีเปิ้นมาส่งผม ผมอยู่ที่ ครับ สวยงามมากครับ น้ำตกห้วยป่าพลูเนาะ
ครับ ห้วยป่าพลู
บ้านหมู่บ้านฮะ บ้าน
ห้วยป่าไร่
ห้วยป่าไร่ อำเภอพร้าวครับ ใครสนใจที่มาแอ่วเนาะ สถานที่ที่สวยงามนี่ มาครับ มาเลยครับ นี่มากับน้องๆ ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอ <coughs> อยู่แค่นี้ก่อนเนาะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ผมเลย เดี๋ยวผมจะปามาแอ่วตี้สวยงามๆ มาหลายตี้ครับ ตี้น้องๆ บอกนะฮะ นี่ตี้น้องลาหูครับผมเนาะ พอดีเปิ้นมางาน ทางบ้านเปิ้นมีงาน เดี๋ยวผมจะปาไปแอ่วครับ ไป ครับ ครับผม